ณิชาเจมีไนน์เผยความลับความกระจ่างใสจาก L'Oréal Paris ด้วย Glycolic Bright Exfoliant Peel Peeling Mask ชมพูนภาค พารากอน ณิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชและเจมีไนน์นรวิทย์ทิติเจริญรักษ์ L'Oréal Paris Spokesperson ร่วมเผยเคล็ดลับเพื่อความกระจ่างใส เปิดตัว Glycolic Bright Exfoliant Peel Glycolic Bright Exfoliant Peel Peeling Mask ชมพูนวัตกรรมใหม่ จาก L'Oréal Paris ที่คิดค้น และพัฒนาจากหัตถการ peeling ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเสมือนมือโปร พร้อมชวนแขกคนพิเศษจูเนียร์ปณชัยศรีอริยรุ่ง มาร์ค จิรันธนินไตรรัตนยนต์ ปิง กฤตนันท์อัญชนานันท์กอจิต ทัชกรบุรพยนันท์ เอมี่ ทสรกลิ่นเนียม บอนนี่ ภัทราพัฒน์โบรัตสุวรรณ และเอนจอย ธิดารัตน์ปรือทองร่วมสัมผัสประสบการณ์ความ bright ณ ลานภาคพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอน L'Oréal Paris เดินหน้าส่งต่อผิวกระจ่างใสที่ทุกคนคู่ควรเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเสมือนผู้เชี่ยวชาญ Glycolic Bright Exfoliant Peeling Mask ชมพูที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้มาพร้อมเนื้อมาร์กชมพูประกายมุกผสาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาร brightening อย่างฮอฮ บี เอช ฟอร์และ niacinamide ไนอาซินามายช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกได้อย่างล้ำลึกจุดด่างดำดูจางลงผิวกระจ่างใส และเรียบเนียนสม่ำเสมอ ทั้งยังผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแล้วว่าเหมาะกับทุกสภาพผิว และมีผลลัพธ์ที่มองเห็นได้ในผิวคนเอ อาเชีย นิชา L'Oréal Paris spokesperson พูดถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมงานในวันนี้ว่า วันนี้นิชารู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมทดสอบประสิทธิภาพของ Glycolic Bright Exfoliant Peel ในวันนี้เพราะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหัตถการ peeling ที่ช่วยเรื่องความกระจ่างใส และลดเลือนจุดด่างดำ โดยเฉพาะเราเองก็มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำอยู่บ่อยๆ พอได้มาลองใช้มาร์กตัวนี้แล้วรู้สึกชอบมากเลยค่ะ ในขณะที่เจมี่ไนน์เสริมว่า ความพิเศษของ peeling มาร์กชมพูที่ผมชอบมากเลยก็คือเขาใช้งานได้ง่ายๆที่บ้านเพียงแค่มา กระทิ้งไว้ สิบห้า นาทีแล้วล้างออกก็รู้สึกได้ถึงความกระจ่างใสครับ ครั้งนี้ L'Oréal Paris ตั้งใจเนรมิตพื้นที่ภาคพารากอนให้เป็นห้องทดลองนวัตกรรม เพื่อผิวกระจ่างใส จากปารีสภายใต้คอนเซปต์ Peel Like a Pro นวัตกรรมผลัดเซลล์ผิวระดับผู้เชี่ยวชาญ พร้อมกิจกรรมหลากหลายที่จัดเตรียมไว้ให้ทุกคนได้มาพิสูจน์ประสิทธิภาพกันอย่างครบถ้วน โดยเฉพาะ Glycolic Peeling Innovation Lab ที่พร้อมให้บริการตรวจสภาพผิวฟรีแบบลงลึก สัมผัสศาสตร์แห่งความกระจ่างใสของ Glycolic Bright Exfoliant Peel ได้แล้ววันนี้ที่ทุกช่องทางจำหน่ายของ L'Oréal Paris หรือสามารถติดตามข่าวสาร และรายละเอียดเพิ่มเติมทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของ L'Oréal Paris Thailand ผลทดสอบทางคลินิกในอาสาสมัคร สามสิบสี่ ราย หลังใช้ผลิตภัณฑ์ แปด สัปดาห์ โดยสถาบันวิจัย เอ็ม เอส Clinical Research ประเทศอินเดียเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีผิวตามธรรมชาติ ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคล